สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหุ้นไม้แรกนะคะ ประจำวันอาทิตย์ที่ สี่ เดือน สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อี พี ที่ ห้าสิบ โอ้ เราทำมา ห้าสิบ สัปดาห์แล้ว โอเค เริ่มต้นกันที่ภาพเซตนะคะ ภาพเซตเนี่ย เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ปิดยืนเหนือ พันเจ็ด เซตยืนเหนือ พันเจ็ดร้อย ได้ก็ปิด พันเจ็ดร้อยหนึ่ง จุด ยังไงล่ะคะ เดี๋ยวก็ดูว่าจะพุ่งไปต่อไหม แต่ว่าตัวที่ทำให้เซตดีดกลับขึ้นมาในวันศุกร์เนี่ยก็คือตัว SCB นะคะ มาแบบมาเต็มแท่งไม้แรก ก็ใกล้ก็เรียกว่า ใกล้จะหมดช่วงเวลาแปลงแล้ว ภายในถ้าท่านใดที่มี SCB เนี่ย กรุณาติดต่อโบรกเกอร์ของท่านนะคะ แล้วก็ทำการว่าเขาจะให้แปลงหุ้นยังไง แปลงจาก SCB เป็น เอส ซี บี เอ็กซ์ อันนี้ก็ลองลองตามดูนะคะ อันนี้มาแท่งแรกสวยๆเลย แต่ก็ยังมีแนวต้านนะคะที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เราไม่ได้พูดเราเสียตัวที่เราเตรียมมานี้ไม่ไม่ใช่ตัวนี้ค่ะ เราเตรียมมาก็คือ อันนี้เราเดี๋ยวเกริ่นนำก่อน วันศุกร์ที่ผ่านมา MICRO วิ่งแรงนะคะ แต่ก็เท่าที่หุ้นไม้แรกเช็คดูแล้วเนี่ย มันก็วิ่งแรงมาแล้วก็ชนต้าน ก็ลองลองดูนะคะ เพราะว่ามันไม่น่าจะแบบ มันอาจจะไปไม่ไกลมาก เนื่องจากว่าหุ้นไม้แรกเดี๋ยวกดให้ดู ตัว พี อี ณ ปัจจุบันเนี่ยก็ สามสิบแปด แล้ว ดีดขึ้นไปอีกหน่อยเนี่ยก็จะติด cash balance ฉะนั้นมองว่าตัว MICRO อาจจะแผ่วๆลงไปบ้าง แต่ว่าถือว่าเป็นตัวนำมาเลย ตัวที่แล้วแนวต้านเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ติดต้านประมาณ เจ็ดบาทเจ็ดสิบ เส้น สองร้อย วัน เจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า เจ็ดบาทเจ็ดสิบ เนี่ยค่ะ เป็นแนวต้านของ MICRO ถ้าวันนี้เป็นกราฟ day นะคะ ถ้ายืนได้เนี่ยค่อยว่ากันอีกที อาจจะมีวันศุกร์ เอ่อ วันจันทร์หน้าจะเปิดโดดแล้วก็มีย่อก็เป็นไปได้ แต่ถ้าไม่ย่อแล้ววิ่งวิ่งไปเนี่ย ก็จะมีแนวต้านที่ประมาณ แปดบาทยี่สิบ แล้วก็ แปดบาทสามสิบ นะคะ สำหรับ MICRO อันนี้ถ้ามองย่อแนวรับแถวๆนี้ค่ะ ที่มันเบรกออกมาได้ ย่อเนี่ย เจ็ดบาทสี่สิบ เจ็ดบาทสี่สิบ เม็ดมันใหญ่จัง เดี๋ยวลดเม็ดมันก่อน อ่า นี่นะคะ เจ็ดจิตถ้าถ้าเปิดเปิดมาย่อย่อหลุดแล้วก็กลับมายืน เจ็ดบาทสี่สิบ ได้ เออ สวยก็ยังยังหน้านี้อยู่ค่ะ น่าสนใจ เพราะตัว MICRO เนี่ยเป็นปล่อยกู้เฉพาะรถบรรทุกนะคะ แนวต้านถ้าไปต่อเนี่ย ไปต่อไปที่เท่าไหร่ก็ แปดบาท แปดจุดศูนย์ศูนย์ แปดยี่สิบ แปดยี่สิบ แปดจุดสามสิบ ไหนๆก็ไหนๆละทำละก็ เอาให้ครบ สำหรับ MICRO แต่ตัวที่เราอันนี้หมายหมายถึงว่าที่เกิดมาเป็น MICRO เนี่ยเพราะว่าปูว่าโอเคหุ้นแบบกลางๆเล็กๆที่มันพักฐานเป็นหุ้น leasing พักฐานออกข้างเนี่ยเริ่มมาละเราก็เลยมามองตัวอื่นบ้างตัวที่เราจะอยากนำเสนอเนี่ยก็จะเป็น ECL ECL ก็มีคนเชียร์นะคะมิติหุ้นก็เชียร์มาตอนบ่ายสาม ก็ต้องให้เครดิตเขาแล้วมันก็ขึ้นมาเป็นเล่นตาม ตัว ECL นี่ตอนนี้ก็คือ สองสามประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็มีการเชียร์มาเหมือนกันว่าอ๋อ ECL เนี่ยปล่อยกู้พวกรถไฟฟ้าคือเทรนรถไฟฟ้ากำลังมา ECL ก็ปล่อยแต่ว่าเขาก็ปล่อยปล่อยดูดูข้อมูลแล้วเขาก็ปล่อยหมดนะคะรถบรรทุกก็ปล่อยมอไซค์ก็ปล่อยอันนี้ก็ปล่อยก็ถือว่าเป็น leasing เล็กที่ ที่ปล่อยทั้งหมดแล้วก็เขาก็มาขายประกันทำคล้ายๆกับ เอ เอส เค เลยตอนนี้ก็คือแบบว่ามีพ่วงประกันพ่วงอะไรเข้าไป ก็ leasing ก็ leasing นี่ก็ปรับตัวเหมือนกันแล้วเรามาดู พี อี ของเขาเท่าไหร่ดูตรงนี้นะคะ ECL พี อี นี่ยังแบบว่า พี อี ไม่แพง สิบหก เท่าเท่านั้นเอง ยังมีรูมให้วิ่งได้ก็คือถ้าถ้าวิ่งได้เนี่ยเขาก็วิ่งได้ไกลกว่าไอตัว MICRO แน่นอน เพราะว่าดูแล้วเราตอนนี้ก็คือหุ้นที่เทรนก็คือ เทรนหุ้นตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเออถ้าถ้าแบบวิ่งขึ้นไปแล้วติด cash อย่างเงี้ยก็ก็หยุดเล่น อันนี้ก็น่าก็เลยว่าเออแล้วมันเพิ่งมาแท่งแรกเนี่ยก็น่าติดตาม แล้วก็มาอยู่ที่แนวต้านแนวต้านยังไม่ผ่านต้านสองบาทแปดสิบสี่ก็รอลุ้นนะคะว่าเออมีโอกาสแล้วก็มีคนเชียร์ด้วยอาจจะค่อยๆค่อยๆขยับขึ้นได้สำหรับ ECL ถ้าวิ่งวิ่งมีรูมให้วิ่งแล้วเรามาดูกำไร ECL กำไรก็ค่อยๆเติบโตนะคะกำไรมาอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบสองล้าน โอเคเลยแล้วดู MICRO MICRO ก็ไม่แย่ค่ะ MICRO เพิ่งเข้ามากำไร quarter สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดล้าน แล้วดูอีกอีกตัวหนึ่งที่จะนำเสนอก็คือ HENG HENG กำไรหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดล้านแต่ว่าเนื่องจากว่า ตัว HENG เนี่ย พี อี เขา พี อี ค่อนข้างจะค่อนข้างจะสูงละมันก็เลยดูแล้วแบบมันไปดูจะไปไม่ไกลอ่ะ เราแต่เราก็รู้สึกว่าเออถ้ามันมามันก็น่าจะมาได้พร้อมๆกันนะคะ เราก็เลยนำเหนอว่า นำเสนอว่าเออ สามตัวที่นำเสนอก็คือดูดูงบแล้วตอนเนี้ย ตอนนี้ก็คือรอแนวรับแนวต้าน ตอนนี้ก็คือปิดที่สองบาทแปดสิบสองยังไม่ผ่าน ถ้าต้านต่อไป แนวรับย่อลงมารับ ถ้าย่อมารับตรงไหน ย่อมาก็ต้องแถวแถวนี้ค่ะ หลุดลงมาก็ถ้าเกิดแถวเนี้ย สองเจ็ดหกเนี่ย มันเบรกมาได้ละ ตอนนี้รับรับรับแล้วไม่หลุดแล้วเด้ง แล้วตอนนี้ก็คือย่อลงมาแถวแถวเนี้ยไม่หลุด ถ้าก็หลุดหลุดก็รอรอแนวเดิมเลยค่ะ เพราะมันแถวสองบาทเจ็ดสิบ โอเค แนวรับเราคือ สองจุดเจ็ดหก ถ้าย่อนะคะ สองจุดเจ็ดศูนย์ แต่ถ้าไม่ย่อไปต่อ มองต้าน สองเก้าศูนย์ ค่ะ ค่อยๆเป็น step step หุ้นหุ้นไม่ คือหุ้นก็ไม่ใช่น้อยอะเวลา bid offer มันก็มีแน่นๆพอสมควรไง step มันเลยต้องประมาณ สิบตังค์ สิบตังค์ แบบ จะวิ่งพรวดเดียวนี่ก็ต้องมีกำลังเยอะนิดนึง แล้วก็ต้านอีกทีก็คือ สองจุดศูนย์สอง เอ้ย สามจุดศูนย์สอง ก็คือ สามบาทบวกลบเนี่ยค่ะ เป็นต้านต่อไป โอเค สรุปถ้ามันไม่ผ่าน สองแปดสี่ มันย่อลงมาก็น่าสะสมนะคะ พี อี ยังต่ำอยู่ กำไรก็ค่อยๆเติบโต ก็มีแรงเชียร์มาเป็นระยะระยะ ไม่ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ย่อลงมาแนวรับ สองบาทเจ็ดสิบ บวกลบนิดนึง แล้วก็แนวรับลึกๆคือ สองบาทเจ็ดสิบ ถ้าแนวรับแบบสั้นๆไม่หลุดก็คือ สองเจ็ดหก ดีดไป สองแปดศูนย์ เอ่อ สองบาทเก้าสิบ เป็นแนวต้านสำคัญ แล้วก็ข้ามได้ สามบาทค่ะ สามบาทบวกลบไป เป็นแนวต้านอีกแนวต้านหนึ่งนะคะ เล่น เล่นในกรอบแคบๆไปก่อนค่ะ สำหรับ ECL อีกตัวหนึ่งที่เราจะนำเสนอก็คือ เดี๋ยวลบก่อน อีกตัวหนึ่งก็คือ leasing ก็กราฟคล้ายๆกัน เดี๋ยวปรับเป็นกราฟ day แป๊บหนึ่งนะคะ HENG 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 ก็เป็นภาพ sideway ออกข้างนะคะ แล้วก็ตัว HENG นี่ก็มี เอฟ ซี เวลาเล่นก็เล่นแรงเหมือนกัน ถ้ากลับตัวมาได้เนี่ย หุ้นไม้แรกมองว่าเออ มันน่าจะแบบมีแรงบู๊บู๊เหมือนกัน ก็เลยมองว่าถ้ามาได้ก็ประมาณ ตอนนี้ก็คือแนวต้านบวกลบก็คือ สี่บาทห้าสิบ สี่บาทสี่สิบหก เป็นแนวต้านนะคะสำหรับ HENG สี่จุดสี่หก สี่จุดห้าศูนย์ เป็นแนวต้าน ย่อลงมารับเท่าไหร่ แถวแถวนี้ค่ะ สองสามวันเนี่ยไม่ไม่หลุด เดี๋ยวขอถอย ถ้าดูแนวรับลึก แนวรับละเอียดก็ต้องถอย time frame ลงมา สิบ ก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าถอยลงมาเห็นรับ รับไว้ได้ตลอดเลย สี่จุดหนึ่งหก ก็เลยเป็นแนวรับของ HENG นะคะ แนวรับก็คือตรงเนี้ย ยืนอยู่ได้สองสามวันเลยอะ สองสามวันที่ผ่านมานี้ก็ยังยืนอยู่แถวๆเนี้ยลงมา สี่จุดหนึ่งหก เป็นแนวรับค่ะ แนวต้านก็ตอนนี้ก็คือ สี่สามศูนย์ ดีดข้าม สี่สามศูนย์ ได้มองเท่าไหร่ สี่สี่สอง แนวเดิมๆค่ะ โอเคสำหรับ HENG ตัวต่อมาที่เราจะนำเสนอวันนี้ นี่เราพูดถึง MICRO ละ ECL เราก็ตัวตามนะคะ เล่นแบบ ถ้าชอบแบบจิ๋วๆ ช่องเดียวออกได้อะไรเงี้ย ก็ต้องเป็น SGF SGF ก็ปล่อยกู้หมดเหมือนกันค่ะ แต่ว่าไม่ได้ปล่อย อันนี้ SGF ไม่ค่อย ไม่ได้ปล่อยรถบรรทุก แต่เขาจะปล่อยมอเตอร์ไซค์ ปล่อย SGF ปล่อยมอเตอร์ไซค์ ปล่อยรถยนต์ แล้วก็ปล่อยที่ดิน อันนี้แนวก็เล่นในกรอบแคบๆค่ะสำหรับ SGF SGF เล่นเล่นในกรอบแคบๆ ก็หลุดหลุดบาทหนึ่งก็ประมาณ ศูนย์จุดเก้าเก้า รับ หนึ่งบาท ศูนย์จุดเก้าเก้า หนึ่งบาทเป็นแนวรับเขา แล้วก็ดีขึ้นไปบาทห้าบาทหกขาย ก็คือขายที่แล้วให้ก็คือบาทเจ็ด ก็บาทห้าบาทหกบาทเจ็ดนี่แหละค่ะ เป็นแนวต้าน หนึ่งจุดเอาให้ หนึ่งจุดศูนย์หก แล้วกันค่ะ เพราะว่าเราขาย หนึ่งจุดศูนย์ห้า มีคนเคาะ หนึ่งจุดศูนย์หก แล้วก็จริงๆแนวออกก็คือ หนึ่ง หนึ่งช่องอ่ะ ก่อน ก่อนถึงแนวต้านเนี่ย เออ หน้าออกได้ บาทห้าเนี่ยค่ะ เป็นแนวต้าน โอเค ย่อลงมารับ เก้าเก้า หนึ่งบาท ดีดขึ้นไปขายบาทห้าบาทหก สำหรับ SGF นะคะ แล้วตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งรู้สึกว่าหุ้นแม่แรกก็ดูแล้วรู้สึกว่ามันมีวอลลุ่มเข้ามาวันแรก อาร์ พี ซี อาร์ พี ซี J แต่ว่ามันเป็นไส้นะ ก็คือมันก็ไซด์เวย์เหมือนกันเนี่ย แนวรับของเขาก็คือประมาณ เก้าสิบเอ็ด ตังค์ แต่เป็น เป็นหุ้นแบบ คือถ้าดูอย่างเงี้ย ไม่ bid offer ไม่น่าจะ จะเยอะเท่าไหร่ เพราะดูกรอบการเล่นแล้วเหวี่ยงขึ้นไปเนี่ยกรอบบวกลบสิบตังค์ได้เนี่ย ถ้าย่อลงมารับที่เท่าไหร่ บาทเก้าเก้าเลยค่ะ เอ้ย ไม่ใช่บาท บาทเก้าสิบ เดี๋ยวนะคะ ขอปรับเป็นหกสิบ ย่อรับนี่ บวกลบแถวๆนี้ค่ะ บาทเก้าสิบ เห็นนางเงียบๆนะ เวลามันมาก็มาปุ๊บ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 จุดย่อ รอรับ แนวรับให้บาทเก้าสิบ บาทเก้าสองนะคะ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ถึงหนึ่งจุดเก้าสอง แนวต้านก็บวกลบสองบาทค่ะ กรอบเล่นก็กรอบประมาณสิบตังค์ ย่อรับ แต่ถ้าไปเลยอะ ถ้า ถ้าขึ้นไปเลย ไปต้านอีกทีที่เท่าไหร่ ยืนเหนือสองบาทได้ ต้านอีกทีก็มันยังเป็นแนวแคบๆอยู่นะคะ ก็ประมาณสองบาทสิบ สองบาทสิบสี่เนี่ยค่ะ เป็นแนวต่อไป ตอนนี้ก็คือยังติดแนวต้านแถวๆเนี้ยอยู่ ถ้าเบรกได้อีกทีนึงเราก็จะมองแถวๆเนี้ย สองจุดหนึ่งสี่ค่ะ สำหรับ รับเดี๋ยวนะ รับ หนึ่งจุดเก้าสอง ถึง หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ต้าน ยืนสองบาทก็ต้านก็ประมาณสองบาท สองจุดศูนย์ศูนย์ แต่ถ้าข้ามได้ก็มอง สองจุดหนึ่งสี่ เป็นแนวต้านต่อไปนะคะ โอเคค่ะ หุ้นไม้แรกก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอหุ้นแค่นี้ค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านเหมือนเดิมนะคะ การ์ดอย่าตก หุ้นไม้แรกเพิ่งเข้าออฟฟิศมา แล้วก็น้องๆที่ออฟฟิศก็มีอาการเหมือนแบบ ได้สองขีด เหมือนจะติดโควิด อันนี้ก็การ์ดอย่าตกนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านยังใส่แมสล้างมือกัน เหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ โชคดีปลอดภัยในการลงทุนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ